สวัสดีครับ มาพบกันเหมือนเดิมครับกับรายการลี้ลับนะครับ วันนี้ผมจะพาท่านขึ้นไปทางภาคอีสาน
เพราะตรงนี้คือสะดือของประเทศไทยครับ ประเทศที่ คนทั้งหลายเนี่ย ประชาชนพลเมืองทั้งหลายนับถือพุทธศาสนามากที่สุดในโลกคือประเทศไทยของเรา ก็ต้องหาสะดือคือใจกลางของประเทศครับ เลยมามาได้ที่ตรงนี้ครับ
เรื่องบอกอาจารย์บอกว่าจะเกิดภัยพิบัติ
ครับครับ
มวลมนุษย์ต่างๆ
ก็เกี่ยวเนื่องกับเรื่องเหล่านี้ด้วยครับก็คือภัยพิบัติ ทั้งหลายที่จะบังเกิดขึ้นในช่วงกึ่งพุทธกาลเนี่ยครับ จริงๆแล้วมันก็เกิดอยู่แล้วแต่ว่ามันถี่ไปหน่อย ครับมันถี่ไปหน่อยไม่เคย ก็เคยมีครั้งหนึ่งเหมือนกันเมื่อครั้งอดีตนะครับแต่ว่าครั้งนั้นน่ะคือกึ่งพุทธกาลยุคพระพุทธเจ้าองค์ก่อนแต่ครั้งนี้ถึงกึ่งพุทธกาลและภัยพิบัติก็ปรากฏมาก ไม่ว่าจะเป็นภัยพิบัติเรื่องศาสตราอาวุธต่างๆ เพราะธรรมที่เรียกว่าโทสะเนี่ย โลภะโทสะโมหะเนี่ยครอบงำจิตมนุษย์มากเกินไป แล้วก็ความหวาดระแวงซึ่งกันและกันมากเกินไป เลยผลิตศาสตราวุธต่างๆขึ้นมา เตรียมไว้เพื่อป้องกันตัว นะครับเตรียมไว้เพื่อป้องกันตัวแล้วก็ ซึ่งจะนำไปสู่ภัยพิบัติเรื่องศาสตรา อาวุธต่างๆที่จะเกิดขึ้น ส่วนภัยพิบัติเรื่องโรคภัยไข้เจ็บ โรคที่จะเกิดขึ้นในอนาคตก็มีมาก ทางเดินแห่งชีวิตของเราดูจะเหมือนว่า ขอให้ปลอดภัยด้วยพุทธานุภาพด้วยกุศล ด้วย ด้วยธรรมานุภาพคือ จิตเบิกบานผ่องใสนี่แหละจะ หยุดสภาวะที่เป็นโลก ที่โลกธาตุที่เป็นรูปธรรมที่เป็นรูปธาตุเนี่ยคือดินน้ำลมไฟแปรปรวนในในจักรวาลที่อยู่นอกกายเราแม้แต่อยู่ในกายเราคือกันก็เหมือนกันก็คงจะหยุดได้ นะครับสัมพันธ์กันอย่างนี้ส่วนภัยพิบัติเรื่องภัยธรรมชาติอื่นๆ ก็ขอให้เคลื่อนคอยออกไป อย่าพึ่ง อย่าพึ่งเกิดในยุคนี้ช่วงนี้เลย ส่วนของเรื่องของการ ความอดอยากเศรษฐกิจไม่ดี ด้วยทานบารมีเมื่อครั้งอดีตนั่นแหละขอให้ส่งเสริมมาเร็วๆ ให้เศรษฐกิจโลกดีให้มนุษย์เนี่ย คนที่ มีมากพออยู่แล้ว ก็ขอให้อยู่ใน ที่พอเพียง พอเพียงอยู่ในเอาขอแค่ได้จุนเจือ ทุกๆคนสังคมก็มีความสุขครับ
เรื่องของเมืองเจริญปุระนครเนี่ยนะย้อนอดีตสักนิดหนึ่งอาจารย์ได้เล่าฮะคนที่อยากจะรู้เรื่องนี้มากเลยนะครับ
อ่าครับ อ่า
ว่าที่มาที่มาที่ไปยังไง
ครับ เจริญปุรณครเมืองเมื่อครั้งอดีต สี่พัน กว่าปี อันนั้นก็เกิดเรื่องภัยพิบัติเรื่องสงคราม สัตราสัตราวุธต่างๆยุคนั้นไม่รู้จักบุญไม่รู้จักบาป ไม่รู้จักนรกไม่รู้จักสวรรค์ ภพภูมิไม่รู้จักครับ จิตใจของคน ก็ คิดว่าไม่เบียดเบียนตนเองหรือบุคคลอื่นก็เพียงพอแล้ว ความอุดมสมบูรณ์เรื่องพืชพันธุ์ธัญญาหารก็อุดมสมบูรณ์ดี คนไม่มากประชาชนพลเมืองไม่มากไม่รู้บุญรู้บาปกติกาของบ้านเมืองก็ไม่ ไม่สลับซับซ้อนเหมือนกับทุกวัน ขอให้ไม่เบียดเบียนบุคคลอื่นให้ได้รับความเดือดร้อน ก็ ถือว่าอยู่ได้ในสังคมนั้นไม่รู้ว่า พอตายไปแล้ว ไม่รู้ว่าจะมี สิ่งที่ตามมาหรือเปล่า นั่นก็คือเกิดมีการเกิดขึ้นใหม่หรือเปล่ามีส่วนมากมีความเชื่อว่าตายแล้วก็ความรู้สึกนั้นก็สูญไปเหมือนกับร่างกายไป หมดความรู้สึกเหมือนกัน แต่จริงๆแล้วไม่ใช่ จนกระทั่ง ด้วยสายใยบารมีเมื่อครั้งอดีตผมก็เลยมีโอกาสได้ไป ปฏิบัติธรรมตรงนั้น
เรนะ ตังพุทธังสกาเรนะ ตังธัมมังอภิปูชยามา อิมินาสกาเรนะ ตังสังฆังอภิปูชยามา อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา มุนิรวาจนังสาธุเมสุนันตุ ธรรมสวนากาโลอายัมภทันตา ธรรมสวนากาโลอายัมภทันตา ธรรมสวนกาโลอายัมภทันตา ทุกท่านโน้มจิตเข้าสู่กาย รำลึกถึงบุญกุศลทำใจให้เบิกบานผ่องใส ความดีทั้งหลาย หรือว่าเรียกว่าบุญก็สะท้อนเข้าสู่กายเข้าสู่ใจได้อย่างง่ายดายเมื่อใจผ่องแผ้วเบิกบาน สว่างประดุจดังแสงแห่งดวงอาทิตย์ ประดุจดังแสงแห่งดวงจันทรา สว่างไสวทั่วจักรวาลผมจะว่าคาถาเบิกบุญบารมี โน้มจิตเข้าสู่กายให้บุญนี้ ให้สู่กายสู่ใจบัติทั้งหลาย โรคร้ายทั้งหลายที่จะเกิดเบียดเบียดเบียนกายในอนาคตก็ขอให้คลาดแคล้วอย่าได้เกิดกับกายนี้เลย โน้มสว่างไปยังหน้าที่การงานทางเดินแห่งชีวิตการทำมาหาเลี้ยงชีพ ขอให้เจริญรุ่งเรืองอย่างอัศจรรย์ด้วยเดชแห่งบุญนั้น ด้วยอำนาจแห่งเทพเทวา นำบุญญฤทธิ์มาแปลงเป็นอิทธิฤทธิ์อย่างอัศจรรย์ทันใจในชาติวันเดือนปัจจุบันนี้ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 นะโมตะโปยาจาทะนะโมตะโปยาจาทะนะโมตะโปยาจาทะ ข้าพเจ้าขอเบิกเทวโลกหกชั้นพรหมโลกยี่สิบชั้นขอท่านท้าวมหาพรหมและท่านท้าวเทวราชประจำสวรรค์ชั้นต่างๆที่เห็นกุศลคุณงามความดี บุญบารมีของมนุษย์ในสถานที่แห่งนี้ที่สั่งสมมาในอดีตชาติจนถึงปัจจุบัน ขอเบิกคุณงามความดีบารมีเหล่านั้นมาแปลงเป็นลาภยศสุขสรรเสริญบริบูรณ์และมั่งคั่งในโภคทรัพย์ทั้งหลายมีความสุขกายและความสบายใจ และหายจากโรคภัยไข้เจ็บนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปด้วยเถิดอริโย อริโยอริโย พระแม่ธรณี โน้มจิตแผ่นดิน โน้มไปที่สถานที่ทำงานหรือที่อยู่อาศัย หรือ เดินไปในสถานที่ใด ให้ทรัพย์เกิดขึ้นในสถานที่นั้นๆให้ยศถาบรรดาศักดิ์ตำแหน่งเกิดขึ้นในสถานที่นั้นๆให้ความสุขบังเกิดขึ้นในสถานที่นั้นๆนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตะโปยาจาทะนะโมตะโปยาจาทะนะโมตะโปยาจาทะ ข้าพเจ้าขอเบิกพระแม่ธรณีศรีประกายเพชรผู้เห็นกุศลคุณงามความดี บุญบารมีของมนุษย์ในสถานที่แห่งนี้ที่สั่งสมมาในอดีตชาติจนถึงปัจจุบัน ขอพระแม่ธรณีได้เบิกคุณงามความดีทั้งหลายเหล่านั้นมาแปลงเป็นลาภยศสุขสรรเสริญมั่งคั่งในโภคทรัพย์ทั้งหลายมีความสุขกายและความสบายใจและหายจากโรคภัยไข้เจ็บนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปด้วยเถิดอริโยอริโยอริโย
ไม่มีรถไม่มีอะไรต่างๆยวดยานพาหนะต่างๆก็ส่วนมากจะเป็นเรื่องของเกวียน การเดินทางก็ด้วยพาหนะเป็นม้าบ้างช้างบ้าง เดินเท้าบ้าง ไม่มีรถครับ ความเจริญเนี่ยส่วนมากมีการกสิกรรมเป็นส่วนมากการเพาะปลูกก็เอาแต่พอ พอเลี้ยงชีพตนเอง ไม่มีเบี้ยคือไม่มีเงิน พอพอพออยู่พอกินธรรมดาครับ ส่วน พืชพันธุ์ธัญญาหารหรือสัตว์น้ำก็อยู่ ใต้ทะเลสาบ ก็ไม่อดไม่อยากครับ
มีมีหลายเมืองไหมฮะอาจารย์
ก็มีหลายเมืองอยู่นะครับแต่เมืองที่ยิ่งใหญ่ที่สุดก็แถวนั้นแหละ นอกนั้นก็เป็นเมืองเล็กเมืองน้อยชุมชนเล็กเล็กเล็กน้อยๆครับ
แต่เมืองของชัยภูมินี่ก็เป็นอีกเมืองหนึ่งใช่ไหมฮะ
ครับที่นี่ก็เป็นอีกที่หนึ่งครับ
ส่วนที่เขาน้อยก็เป็นเมืองหนึ่ง
ครับ ครับเป็นอีกเมืองหนึ่ง แต่ชัยภูมินี่ก็ยุคหลังๆครับยุคต่อมา มีหลายยุคอยู่ครับ ส่วน ยุคหลังๆก็ยุคในสมัยเจ้าพ่อพญาแลยุคล่าสุดครับแล้วก็ยุคปัจจุบัน บางคนก็เคยเกิดในยุคก่อนๆนั้นบ้างมาเกิดในยุคนี้บ้าง หรือเกิดในที่อื่นบ้าง แต่ทำไมถึงเอาตรงนี้เป็นสะดือประเทศก็เนื่องจากว่า จะเหนี่ยวนำผู้ที่มีจิตมีความเชื่อว่า เกิดแล้วก็ตายตายแล้วก็เกิดเนี่ย กลุ่มนี้จะมี มีความเชื่ออย่างนี้แล้วก็มามา ครับมาบอกว่า เผื่อว่าในวันในกรรมกระทำที่วันนี้หรือกรรมอดีตชาติในส่งผลถึงชีวิตปัจจุบัน และการกระทำในวันนี้หมายถึงว่าสร้างพระใหญ่ตรงนี้เนี่ยจะส่งผลในวันอนาคตเรื่องจิตวิญญาณแม้แต่การเกิดในครั้งต่อไป ก็จะเกิด ในดินแดนที่ สมบูรณ์ ในดินแดนที่มนุษย์มีคุณธรรม มีความสามัคคีธรรมเกิดขึ้น ในดินแดนมนุษย์ที่เรียกว่ามีแต่ความอุดมสมบูรณ์ความมั่งคั่งไม่ดินแดนที่อดอยาก อยู่แล้วก็เกิดในสภาวะที่มีร่างกาย สติ สมบูรณ์ ปัญญาสมบูรณ์ทั้งหมด เชื่อว่าอานิสงส์หรือว่าคุณงามความดี ส่วนนี้แหละจะส่งผลในสภาวะเหล่านั้น ก็เลยหันมาทำบุญตรงนี้จนกระทั่ง เรียกว่าสูงที่สุดแล้วครับคือไม่เกิด ดังนั้นคือความปรารถนาทุกท่านสูงสุด
ในอารามแห่งนี้ที่สั่งสมมาในอดีตชาติและปัจจุบัน ขอเบิกคุณงามความดีบารมีเหล่าสบายใจ และหายจากโรคภัยไข้เจ็บนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปด้วยเถิดอริโย
ตะวันออก จิตของท่าน
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตะโปยาจาภะนะโมตะโปยาจาภะนะโมตะโปยาจาภะ ข้าพเจ้าขอเบิกทางด้านทิศตะวันออกของท่านท้าวทัตโรบริวาร ขอท่านมหาราชและเทพบริวาร ผู้เห็นกุศลคุณงามความดีบุญบารมีของมนุษย์ในสถานที่แห่งนี้ที่สั่งสมมาในอดีตชาติจนถึงปัจจุบันขอเบิกคุณงามความดีเหล่านั้นมาแปลงเป็นลาภยศสุขสรรเสริญมั่งคั่งในโภคทรัพย์ทั้งหลายมีความสุขกายและความสบายใจ และหายจากโรคภัยไข้เจ็บนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปด้วยเถิดอริโย อริโยอริโย
มาแล้วติดอยู่ที่ใดก็ตามให้รีบมาไปเร็วๆเมื่อทิศทั้งสี่เปิด
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตยาจาภะนะโมตะโปยาจาภะนะโมตะโปยาจาภะ ข้าพเจ้าขอเบิกทางด้านทิศเหนือของท่านเวสสุวรรณและบริวาร ขอท่านมหาราชและเทพบริวาร ผู้เห็นกุศลคุณงามความดี บุญบารมีของมนุษย์ในอารามแห่งนี้ที่สั่งสมมาในอดีตชาติจนถึงปัจจุบัน ขอเบิกคุณงามความดี บารมีเหล่านั้นมาแปลงเป็นลาภยศสุขสรรเสริญมั่งคั่งในโภคทรัพย์ทั้งหลายมีความสุขกายและความสบายใจ และหายจากโรคภัยไข้เจ็บนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปด้วยเถิดอริโย อริโยอริโย
ตะวันตก
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตะโปยาจ นะโมตะโปยาชาภานะโมตะโปยาชาภา
สามนิ้วของผมเนี่ยเป็นเป็นเรื่องของ ของสามภพ นะสามภพ เป็นเป็นเรื่องของสามภพ คือกามาวจรภพพวกที่สัตว์โลกทั้งหลายที่ท่องเที่ยวอยู่ในกามาวจรภพ ตั้งแต่นรกขึ้นมาจนถึงสวรรค์หกชั้นเนี่ย อันนี้นิ้วที่หนึ่งนะครับ นิ้วที่สองก็คือ รูปภพคือพรหมตั้งแต่วิสัชชาพรหมไปถึง พรหมที่มีไม่ที่มีรูปเนี่ย สิบหกชั้นเนี่ย นะครับท้าวมหาพรหมทั้งหมด แล้วก็อารูปภพคือพรหมท้าวมหาพรหมสี่ชั้นนี่สามภพนี้เปิดหมดเลย ยกเว้นชั้นพระนิพพาน ก็เลยสามนิ้วอย่างนี้ ท่องเที่ยวอยู่ใน ในสามภพนี้บุญอดีตตั้งแต่อดีตกาลนั้นยาวนานก็ตาม ขอให้มา เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายที่ท่องเที่ยวอยู่ในสามภพติดอยู่ในภพที่ต่ำๆมีความทุกข์มากก็ขอให้ไป โดย มันยิ่งใหญ่เนาะพูดอย่างนี้มันยิ่งใหญ่มาก ดูเหมือนว่าเราไม่อยู่ตัวคนเดียวเลย <laughs> นั่งอยู่คนเดียวก็ไม่เหมือนกับตัวคนเดียว ยังมีอีกเยอะแยะหลาย รอบๆกายของเราไม่รู้ประมาณ ก็ฝากในเรื่องของความไม่ประมาทนะครับในการดำเนินชีวิต ไม่ประมาทในการดำเนินชีวิตทุกเรื่องนะครับไม่ตั้งในความประมาทที่มีความสุขแล้ว ก็ไม่ให้หลงในส่วนเหล่านั้นไม่เพลิดเพลินในส่วนเหล่านั้น ไม่ให้ ไม่ให้ เหมือนกับพวกแมลงบางชนิด โดยเฉพาะแมลงเม่าที่เห็นแสงไฟอันสวยงามแล้วก็เล่นแสงสีแล้วปีกปีกหลุดเป็นหลุดไปหมด ไม่ให้ตั้งอยู่ในความประมาทในสิ่งเหล่านั้น ส่วนคนที่ท้อแท้ใน ในชีวิตของตนเอง ก็อย่าเพิ่งสิ้นหวัง ทำใจให้ผ่องแผ้วเบิกบานปล่อยวางแผ่เมตตาให้ตนเองมากๆแผ่เมตตาให้คนอื่นมากๆเดี๋ยวทุกอย่างจะดีเองครับด้วย บุญตั้งแต่อดีตชาติแล้วเกื้อหนุน เจอแต่สิ่งดีๆแน่นอน ชีวิตจะมีความสุขครับ
ดูนะคะดูคนรำถวายมือเต็มไปหมดเลยนะคะก็ เป็นที่น่าปลาบปลื้มมากนะคะการรำครั้งนี้ถือว่ารำถวายเจ้าพ่อด้วยนะคะ คุณแม่รำสวยมากค่ะ ยกมือสูงๆค่ะนั่งอยู่ค่ะยกมือสูงเลย ป้าตุ่มคะ ตอนนี้กำลังถ่ายทีวีค่ะ ผู้เฒ่าไม่ทิ้งลายเลยนะคะ ผู้เฒ่าไม่ทิ้งลายเลยผู้เฒ่านะคะ ถือว่า สาธุขอให้ทุกคนหายสุขภาพร่างกาย หายนะคะหายจากการ
ครับนะรายการก็หมดเวลานะฮะรวมใช้เวลาก็พอสมควรนะครับเรื่องที่ท่านอยากรู้เรื่องราวต่างๆที่ท่านอยากรู้นะเรื่องราวต่างๆที่ท่านอยากสัมผัสนะครับอยากจะไปที่ไหนนะครับเขียนจดหมายนะหรือเมลมาบอกเรานะเราจะขึ้นตรงนี้แหละนะครับวันนี้เวลาหมดหมดเวลาไปกันครับสวัสดีครับ
ไม่ยากเลยค่ะ หากคุณต้องการถ่ายทำมิวสิกวิดีโอ ไม่ว่าจะเป็นงานไหนๆ เรารับผลิตรายการทีวี
สงปู่เซิน
ทำให้ร่างกายและสุขภาพแข็งแรง ดีจริงๆ
ดีจริงๆ
ภาพยนตร์ สารคดี ถ่ายทำมิวสิกวิดีโอ ตัดต่อ และยังให้เช่ากล้อง ทั้งยังรับปั๊มแผ่นซีดีดีวีดี รับจัดงานเวที ดนตรี ดารา นักร้อง แดนเซอร์ ตลก
เสร็จงานนี้ก่อนไปฉันที่วัดก็ได้
สนใจติดต่อตรีเพชรนารายพันธ์